ก็ สวัสดีครับ วันนี้ก็ คอกแดนดอกบัวนะครับแดนดอกบัว TRD ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับจากคอกแดนดอกบัวครับ ก็มาอัปเดตพัฒนาการนะครับ ของ เด็กๆไทยหลังอานนะครับ ตอนนี้เริ่มย้ายบ้านกันแล้วครับวันนี้จะย้ายบ้าน2ตัวครับ2ตัวเราจะเริ่มย้ายบ้านไปเรื่อยๆนะครับคาดว่าภายในวันที่10นี้น่าจะหมดแล้ว นะครับ การขนส่งนะครับทางรถยนต์ยังใช้งานได้ปกตินะครับแต่อาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่การขนส่งทางเครื่องบินนะครับ ไม่มีกำหนดว่าจะใช้ได้ตอนไหนนะครับก็ฝากแจ้ง ประชาสัมพันธ์ ผู้ที่สั่งจองไว้นะครับ ก็ ตอนนี้มีวิธีเดียวครับคือ ขนส่งทางรถยนต์เท่านั้นครับ วันนี้ก็เช่นเดิมครับก็นำความน่ารักพร้อมกับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากกับ ผู้ติดตามนะครับท่านที่ได้รับชมได้ รับทราบกัน นะครับ เช้าๆครับวันนี้ครับวันที่ 28 นะครับ วันที่ 28 กรกฎาคม 2564 ครับ เก็บบรรยากาศความน่ารักเช้าๆนะครับมาฝาก นะครับ ให้ เด็กๆไทยหลังอานได้วิ่งเล่นนะครับได้รีแลกซ์ นะครับหลังจากที่ ได้กินอาหารเช้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับก็เช่นเดิมครับวันนี้ก็นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝาก นะครับในเรื่องของ มีคนถามเข้ามานะครับว่าเลี้ยงอย่างไรให้สุนัข มีขนที่มันวาวนะครับผิวหนังดี นะครับ อันนี้ ปัจจัยหลักเลยนะครับสำคัญนะครับมีอยู่ ไม่เยอะนะครับถ้าเราสามารถควบคุมปัจจัย ข้อ2ข้อนี้ได้นี่ สุนัขของเราก็จะมีผิวหนังที่สวยงาม นะครับ มีขนที่มันวาว ปัจจัยแรกเลยคือเรื่องของ ความชื้นสภาพอากาศ นะครับที่อยู่ที่ดับที่นอนของลูกสุนัข นะครับในเรื่องของความชื้นนี้ก็ มีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ สุนัข เป็นโรคผิวหนังได้นะครับ ต้องไม่ให้มีความชื้น นะครับถ้า เขาฉี่เขาอะไรก็ต้องล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยา ทำความสะอาด นะครับแล้วล้างออกให้หมดนะครับ อันนี้ข้อแรก นะครับความชื้น ข้อที่2ครับประเด็นที่2ก็คือ ลูกสุนัขนี่ไม่สุนัขนี่ไม่ต้องอาบน้ำบ่อยครับ ไม่อาบน้ำบ่อยถ้าไม่สกปรก นะครับ ถ้าไม่สกปรกนี้ เดือนละ 2-3 ครั้งก็พอนะครับถ้าไม่สกปรกนะครับ แต่ถ้าสกปรกเช่นถ้าเป็นลูกสุนัขเนี่ย เขาอาจจะเหยียบเลอะนะครับ ในบริเวณที่เขาอึในโครงในคอกนะครับก็ต้องทำความสะอาดไปนะครับ อันนี้คือ ต้องอาบน้ำ นะครับแล้วก็เช็ดตัวให้แห้ง นะครับอาบน้ำเช็ดตัวให้แห้ง นะครับ ไม่แนะนำให้ ใช้แชมพูที่เป็นตัวยา นะครับพวกกำจัดเห็บหมัดหรือตัวยาแรงๆ นะครับในลูกสุนัข นะครับ อาบน้ำด้วย อาจจะเป็นแชมพูสมุนไพร นะครับหรือ เป็น น้ำเปล่า นะครับ ก็ได้ นะครับไม่ว่ากันแต่ที่บ้านนี่ใช้สบู่นะครับ ใช้สบู่ นะครับ อันนี้ประเด็นที่2ครับประเด็นที่3คืออาหาร นะครับอาหารที่ให้กินเนี่ย อาหารนี่ต้อง ในเรื่องของ1ปริมาณของโปรตีนต้องได้2อาหารที่มีรสเค็ม นะครับก็ต้องงด นะครับอาหารที่เป็นความมันความเค็ม นะครับอันนี้ก็ ต้องหลีกเลี่ยง นะครับต้องหลีกเลี่ยง นะครับ ถ้าสามารถควบคุมปัจจัยหลัก 2-3 ข้อนี้ได้เนี่ย ในเรื่องของ ผิวหนังของสุนัขก็จะมาสวยครับ มาสวย นะครับ หลักการดูแลก็ง่ายๆประมาณนี้ครับมีอยู่3ข้อนะครับว่าเลี้ยงอย่างไรให้ สุนัขมีขนที่มันวาวเงา นะครับอาจจะมีการชโลมด้วย พวกน้ำมัน นะครับน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมีหลายๆที่ที่เขาทำกันนะครับที่เขาทำขาย น้ำมันบำรุงผิว นะครับสุนัข นะครับก็มี นะครับก็ ลองหาดูนะครับมาชโลมผิวถ้าสังเกตว่าสุนัขผิวแห้งก็ เอามาชโลมได้ครับ อาบน้ำเช็ดตัวแห้งแล้วก็ ทาไปที่ ผิวหนังของเขานะครับ หลักการดูแลง่ายๆนะครับในการที่จะ ดูแลผิวสุนัขนะครับขนสุนัขให้มันเงานะครับก็มีอยู่ ประมาณนี้นะครับก็ลองไป ทำตามนะครับหรือ
ป่าวัดป่านะครับ
ถ้า ท่านใดมี วิธีอื่นๆนะครับก็มาแลกเปลี่ยนกันรู้ก็ได้นะครับมาคอมเมนต์ เข้ามาครับแลกเปลี่ยนกันได้ครับหรือว่าเป็นการเรียนรู้ก็แล้วกันนะครับแต่คือที่คอกแดนบัวก็ ทำอยู่ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ คลิปนี้ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปใหม่ครับจะนำเกร็ดความรู้เล็กๆมาฝากวันละเล็กละน้อยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ